จะใช้เหตุผลอะไร ว่าทำไปเพื่ออะไร นะ แรงจูงใจ อะไรถามหน่อยนะครับ เนี่ย เอาสองสามอย่าง สองสามอย่างเนี่ย มาคิดคำนวณแล้วเนี่ย ทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย มีแรงจูงใจ มีไหม ก็ไม่มี มีมูลเหตุไหม ไม่มีมูลเหตุไง เราก็แค่สงสัยเป็นอนนู้นเป็นนี้ ก็ทุกคนมันมีแค่สงสัยถ้าเห็นว่าแบกโทงโทงไปเนี่ยแอดก็ไม่จะพูดสักคำหนึ่งจริงนะแอดก็จะไม่พูดเลย ถ้าเห็นว่าแบกโทงโทงโทงไปอย่างนั้นอุ้มไปแบกไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่พูดสักคำละ แต่นี้ไม่มีใครเห็นเลยคนเป็นร้อย <laughs> พยานเป็นร้อยอ่ะ400กว่ามีใครเห็นบ้างไหมไม่มี แค่ไทม์ไลน์มันก็ไม่มีแล้ว FC ไทม์ไลน์มันไม่มี ไม่รู้จะพูดยังไง นะ ใช่หัวเราะทุกเรื่องไม่ว่าผิดถูกไงเขาก็หัวเราะตลอดเป็นอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้ว ใช่ ไม่รู้ว่าเขาผิดถูกยังไงไปว่าเขาได้ยังไงถูกไหมล่ะ แทนที่จะเข้าข้างกันแทนที่จะปกป้องกัน อะ กลับไปใส่ความกลับไปเยาะเย้ยไปถากถางเขา ถ้าเป็นคนอื่นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมอันนี้เครือญาติกันแท้ๆ โตกันมาด้วยกัน FC คลานตามกันออกมา มันคิดดูเอาแล้วกัน FC มันต่างกันเลยนะ <laughs> อุปนิสัยนี่มันก็ค่อนข้างจะต่างนะ FC นะ คือเหมือนคนบ้าแหละนั่นนะสินะครับ ใช่ โอ้ FC เอาของมาให้แล้วทิ้งเยอะแยะนะครับเยอะแยะ ฝันใช่ไหมฝันไปใช่ไหม <laughs> ฝัน อ้าวทุกคนก็มีสิทธิ์ฝันได้เหมือนกันนะ แต่ฝันนั้นจะจริงจังแค่ไหนอันนี้เราไม่รู้ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ฝันฝันได้ทั้งนั้นแหละ ฝันให้เป็นพระราชานะครับฝันให้ว่าปกครองในเมืองบาดาลก็ฝันได้ ฝันว่าเป็นพระอินทร์อยู่บนฟ้าก็ฝันได้หมดแหละ แต่มันจะเป็นจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง ใช่ไหมเขายังมองออกใช่ไหมก็ได้นะสิ แอดก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าอะไร ก็มันไม่ชัดเจนสักเรื่องหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานตรงไหนอ่ะถามว่า 100% สักอันไหมไม่มี เขาก็แค่คาดเดาไปเท่านั้น คาดเดาไปนั้นคือไล่ไปไล่จี้ไปก็ไม่เจอ เนี่ย แอดคิดเลยนะว่า ในเมื่อมันไม่ชัดเจนแล้วอ่ะจะไปตัดสินใครสักคนหนึ่งให้ติดคุกไปนานๆเนี่ย มันผิดนะแอดว่านั้นผิดเลยล่ะ ใช่ไทม์ไลน์ก็ตั้งเองทั้งนั้นแหละเขาก็ถามคนนู้นถามคนนี้ถาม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 ไงเอามาประมวลกันนะแล้วพยายามบีบไทม์ไลน์ให้มันได้ไงแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี ไม่พออยู่ดี ถึงเขาจะพูดไม่ตรงกันถูกไหมถึงเขาจะพูดไม่ตรงกันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนทำนะ ใช่ไหม ถึงเขาจะพูดว่าไม่มันพูดคำไหนครั้งไหนก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนทำ เพราะว่า ถ้าไม่มีหลักฐานแบบ 100% ต้องหาหลักฐานแบบ 100% มาเลย 100% แบบจะๆทั้ง DNA ก็ใช่อย่างเงี้ย ทั้งคนเห็นก็ใช่อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเราจะคิดว่ามันจะเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันชัดเจนแต่นี่มันไม่มีอะไรเลยไง ไม่มีอะไรที่จะมาอ้างอิงไม่มีเหตุและผลคนเราจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยในการกระทำความผิดเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุ มีสาเหตุนั้นๆถึงจะทำขึ้นมา อยู่ๆทำโดยไม่มีสาเหตุหาเหตุผลไม่ได้หาหลักฐานหาอะไรไม่ได้ มันจะเก่งเกินไปอ่ะนะ <laughs> จะปกปิดหลักฐานได้มันจะสุดยอดคนเกินไป ไม่มีข้อพิรุธเลยอ่ะ มีแต่คำพูดแค่นั้นเอง แล้วมีแต่คนเอาไปพูด เอาไปพูดต่างๆว่าเป็นแบบนู้นแบบนี้นะ เป็นคนโมโหร้ายนู่นนี่นั่นน่ะน่าจะเป็นแบบนู้นแบบนี้เป็นโมโหร้ายมันก็ไม่หมายความว่าเขาเป็นคนทำนะเป็นคนที่โมโหง่ายก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะเป็นคนทำ ถูกไหมมันไม่เกี่ยว มันไม่มีเหตุผลนะพูดง่ายๆว่า คุณเห็นไหมล่ะว่าเขาทำเอาง่ายๆแค่นี้เองคุณเห็นไหมล่ะถ้าไม่เห็นก็จะไปพูดทำไม แค่นั้นเอง พูดไปเพื่ออะไร ดูแค่ตรงนี้นะครับ FC เขา แต่ก่อนน่ะเขารักกันอยู่นะ <laughs> ก่อนเกิดเรื่องเกิดราวนะเขารักกันอยู่นะ แต่พอมาถึงพอเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่รักกันแล้ว ก็คิดง่ายๆอ่ะ FC ถ้าเป็นลุงอ่ะเราถามว่าเราโกรธไหมเราก็ต้องโกรธสิถูกไหม ในเมื่อเขาไม่ได้ทำแล้วก็จะมายัดเยียดให้เขาทำ แล้วการที่ว่าแล้วไม่ใช่ว่าตัวเองเห็นซะที่ไหนว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหม ก็เชื่อตามเขาไปเขาสั่งให้พูดว่า เชื่อเขา เชื่อคนภายนอก เห็นไหมก็เชื่อตามเขาไป มันใช่ไหมล่ะ FC เขาบอกให้พูดแบบนี้ เขาบอกให้ทำแบบนี้ก็ทำตามเหรอ เราต้องไม่เชื่อใจกันเองแล้วจะเชื่อใจใคร นี่แหละ FC มันมีความเห็นต่างตรงนี้ แทนที่แต่ก่อนก็ไม่ได้มีปัญหากันใช่ไหมไม่มี มีการทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่มีอะไรเลย ถ้ามีอะไรสักเรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยแอดก็ยังพอเข้าใจได้ว่ามันยังมีมูลเหตุยังมีแรงจูงใจที่จะทำใช่ไหมแต่นี่มันไม่มี แล้วแกจะไปทำทำไมแกก็พูดแล้วแกจะไปทำทำไม ไม่มีสาเหตุ นั่งคุยกันอยู่เนี่ย FC เนี่ยแอดก็จ้องตา ก็มองตาแกก็ไม่ได้มีอะไรมีทีท่าว่ามีข้อพิรุธให้เราเห็น แกถามอะไรเขาก็ตอบมาเป๊ะๆเลยตอบมาอย่างนั้นเลยเฉยๆแล้วมันก็มีมูลเหตุมี ความน่าเชื่อถือด้วยคำพูดมันมีความน่าเชื่อถือด้วยอันนี้เราก็เชื่อถือเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้อง <coughs> ไปคิดอะไรใช่ไหมล่ะ เพราะเราคำนวณจากคนภายนอกเนี่ยแล้วก็คนข้างในเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรเราก็จะถามว่ามีปัญหากันมาก่อนไหม อันนั้นนะมันเป็นแรงจูงใจได้ใช่ไหมมีมูลเหตุ ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนไหม มีการยืมเงินมีติดหนี้ติดสินอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมูลเหตุ แต่นี่มันไม่มีไง ทุกคนก็สถานะก็พอๆกันตอนนั้น ใกล้เคียงกันเลยสถานะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ก็มันจะไปมีมูลเหตุตรงไหนอ่ะ คำว่าเอาเด็กไปเอาไปทำคุณไสยเอาไปทำอะไรอ่ะ นะ เอาไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ FC ถ้าทำอย่างนี้ก็เอาเรียกแม่เขาไปด้วยสิ <laughs> ก็ไม่ต้องมีคิดอะไรมากไง มันไม่ใช่ FC ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้านอกเหนือจากนี้โอเคเราจะมีความเชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเป็นคนอื่นนะ ตัดแกออกไปเลยตัดแกออกไปสารบบเลยออกจากสารบบนี้ไปเลย แล้วคิดไปทางอื่น คิดมุมมองทางอื่นบ้าง อันเนี้ย ยังน่าเชื่อถือกว่า เพราะเราไม่รู้ว่า ทางนั้นน่ะเขามีปัญหากับใครบ้างเห็นไหม มีประเด็นกับใครบ้างเราไม่รู้ แต่ทางนี้เราสืบมาหมดแล้วว่ามันไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำด้วย เนี่ย ง่ายๆเลย FC คิดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ถ้าเป็น เรื่องราวจากคนอื่นเข้ามาทำข้างในเนี่ยนอกเหนือจากคนในหมู่บ้านถ้าเป็นคนหมู่บ้านอื่นเนี่ยเราก็ยังมีความน่าเชื่อถือว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้า ครอบครัวนั้น มีปัญหากับคน รอบนอกมีปัญหากับคนภายนอก อันเนี้ยมันก็เป็นแรงจูงใจอยู่แล้วถูกไหม เป็นแรงจูงใจอยู่แล้ว คุณอาจจะมีปัญหากันคุณอาจจะติดหนี้ติดสินกันก็ได้ นะ มันเป็นไปได้ล่ะแต่ว่าคนในหมู่ยิ่งคนในครอบครัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วไงว่ามัน เป็นยังไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันไม่มี เรื่องนี้ไอ้ก็ยังงงว่าไอ้ทำไมมาออก หวยมาออกที่ช่างใหญ่ <laughs> ทำไมหวยมาออกที่ช่างใหญ่ยังไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะ แสดงว่าเขามีธงมาแล้ว FC มีธงมาให้แล้ว เขาเอาธงมาปักไว้ให้เลย นะ เห็นไหม ใช่มันเป็นไปได้หมดแหละคำว่าวิ่งตามนะครับวิ่งตามหมาทำนู่นทำนี่มันเป็นไปได้หมด ไม่มีประสอบเพิ่มอีกเลยคุณมนตรี ก็คือเขาจะอ่านเขาจะทำตาม เขาจะแย้งจาก ศาลชั้นต้นเขาจะแย้งจากศาลชั้นต้น อันไหนที่เขาจะทำอุทธรณ์ใช่ไหมเขาก็จะ เอาเรื่องราวจากศาลชั้นต้นมาแหละว่าข้อไหนที่เขาไม่เห็นด้วยบ้างเขาก็ไปคัดมา ข้อไหนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็จะแย้งไปตรงนี้แหละก็คือ อุทธรณ์ตามหัวข้อนั้นๆอุทธรณ์ตามหัวข้อนั้นๆว่า ไม่เห็นด้วยหัวข้อนี้ไม่เห็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยให้พิจารณาใหม่ให้เอาไปวิคิดวิเคราะห์มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ว่ากันไปตามแต่ละหัวข้อที่เราสงสัย นะ ที่จำเลยสงสัยก็จะแย้งเห็นมีความเห็นแย้งขึ้นไปแล้วก็ให้ทางศาลอุทธรณ์อีกทีมาพิจารณาในหัวข้อนั้นๆแต่ไม่มีคำว่าสอบเพิ่มไม่มีอะไรไม่มีเลย ไม่เกี่ยว จนกระทั่งฎีกาเขาก็จะเอาอุทธรณ์นี่แหละ ไปคิดอีกเอาอุทธรณ์ไปนี่แหละ ไปแกะออกอีก ฎีกานะเอาอุทธรณ์ไปอีก ถ้ายังไม่มีอะไรคืบหน้าเขาก็จะยืนการศาลอุทธรณ์ตามศาลอุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน FC เนี่ย ใช่ ก็พูดง่ายๆอ่ะตอนที่จับ GPS อยู่น่ะหายไปแล้วอ่ะ นะ หายไปแล้วอ่ะแล้วแกไปเกี่ยวอะไรแกก็ไปอยู่ในสวนอยู่แกไม่ได้เกี่ยวข้องเลย3 โมงกว่าเนี่ย ช่วง3 โมงกว่าแกก็ยังอยู่ในนั้นเลย แกก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แหละแล้วคิดดูสิแกจะไปทำอะไรได้ เขาพยายามจะดึงเข้ามาให้ประมาณ10 โมงกว่าจะดึงให้ไทม์ไลน์มันมาประมาณ10 โมงกว่าเพื่อจะให้มันลงล็อกกัน เห็นไหม แต่10 โมงเนี่ย เขาก็จะไปรับพระถูกไหมมันก็ไม่ได้อีกแหละ FC ในเมื่อไทม์ไลน์มันไม่ได้ไง <laughs> ก็บอกแล้วมันหายไป7 นาทีไง FC เวลามันหายไปตรง7 นาทีเนี่ยถามหน่อย7 นาทีทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ FC เข้าห้องน้ำยังไม่พอเลย7 นาทีอ่ะ ใช่ครับผม ใช่ ก็คือถ้าเอาไปก็ต้องมีคนเห็นถูกไหม <coughs> มันไม่มีหรอกที่จะคนไม่เห็นนะมันเป็นตอนเช้า คนกำลังออกไปทำมาหากินนะ FC คนกำลังแยกย้ายกันไปนู่นไปนี่ อันนี้มันไม่มีใครเห็น และเอาไปทำอะไรต้องถามตรงนี้อีกสิ <coughs> นะ มันก็ต้องเป็นประเด็นที่ถามกันว่าแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปทำไม ตรงนี้แหละมันบอกว่าโกรธนะ ยิ่งเป็นพวกฝั่งตรงข้ามยิ่งเป็นแม่น้องทรายบอกโกรธ เพราะว่าโกรธ โกรธอะไรอ่ะ <laughs> อย่าลืมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงเขามาเขาก็เป็นคนเลี้ยงเหมือนกันนะคนหนึ่ง ถูกไหม นั่นก็คือหลานก็ต้องเลี้ยงกันอยู่แล้วจะไปโกรธได้ยังไงถามหน่อย เขาไม่ได้เขาเคยพูดแล้วว่าถ้าเลี้ยงไม่ได้เขาจะมาขอเอามาเลี้ยงเองเขายังพูดเลย ถ้าคุณเลี้ยงไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาขอมาเป็นลูกบุญธรรมมาเลี้ยงเอง เห็นไหม เขายังกล้าพูดแบบนั้น นับภาษาอะไร คืออย่าไปโทษอ่ะคนเรามันต้องมีมูลเหตุถูกไหมล่ะ มันต้องมีมูลเหตุมีสาเหตุที่ต้องทำ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้สิ ใช่ ใช่ไหม วงหนี้ใช่ไหมก็ชัดเจนนะ ก็ถ้าเป็นคนอื่นนะแอดยังมีความน่าเชื่อถือนะถ้าเป็นคนอื่นนอกจาก คนในครอบครัวนะถ้าเป็นคนอื่นแอดจะน่าเชื่อถือมากกว่าเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ไงว่ามีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่านี่แหละ ถ้าเป็นคนอื่นนะ แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวเราสืบมาหมดแล้วว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกันมา ไม่เกี่ยว ไม่มีเลย แล้วจะมีอะไรล่ะต้องถามตรงนี้นะครับ แล้วจะมีอะไร ความจนไงล่ะ คงจะเงินสู้คนดี ดูปาก หลายขนาดไหนใช่ไหม <laughs> นั่นน่ะสิ เขาก็คิดว่าแบบว่าเด็กหลงทางไปแล้วมาเจอลุงกลางทางไง แล้วลุงก็จับเอามาเป็นตัวประกัน แล้วก็ยิ่งอันนี้ยิ่งพูดแล้วยิ่งมันสวนความเป็นจริงอย่างมากเลย จะจับเอามาเป็นตัวประกันได้ยังไง เพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราเดินไปเนี่ย เราเห็นเด็กเนี่ยเราก็ต้องหาครอบครัวแล้วถูกไหมล่ะ แล้วยิ่งเป็นหลานเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถามอะแล้วยิ่งไปหาเลยว่าใครวะ ใครดูแลยังไงปล่อยให้เด็กเดินมาได้อย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ เราจะไปทำอะไรเราไม่มีเอาพูดนะเรื่องนี้ไม่มีคำว่าวางแผนก่อนไม่มีคำว่าวางแผนล่วงหน้าไม่มี วางแผนว่าจะทำแบบนู้นทำแบบนี้ไม่ใช่เลย ไม่มี ไม่ควรจะทำแบบนี้ด้วยซ้ำ